สิบห้า ทิปสำหรับการใช้งาน Google Classroom อย่างเต็มประสิทธิภาพที่คุณครูทุกคนต้องรู้อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับ Google Classroom episode ที่ แปด มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นตอนที่ แปด เกี่ยวกับการใช้งาน Google Classroom อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในการสร้างห้องเรียนเสมือน หรือใครจะนำไปใช้ในชั้นเรียนปกติก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับการเรียนการสอนนั่นเองนะครับผม ในตอนที่ผ่านมานะครับ เจ็ด ตอนเนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปมากมายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้งานเมนูต่างๆ การนำนักเรียน การมอบหมายงานนะครับ การตรวจงาน แต่ว่าใน episode นี้ตอนที่ แปด นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่อยากแนะนำมากๆนะครับ เกี่ยวกับทริปดีๆ ในการใช้งาน Google Classroom อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับคุณครูนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ต้องขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านทราบแบบนี้นะครับว่า สิบห้า ทริปนี้นะครับ ผมไปสืบค้นนะครับ แล้วก็ไปค้นหามาจากเว็บไซต์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกท่านไปดูต้นฉบับด้วยนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยนะครับจาก สิบห้า ไอเดียดีๆ สิบห้า ทริปการใช้งานเกี่ยวกับ Google Classroom สำหรับคุณครูเนี่ย ผมคัดเลือกมาให้เหลือ สิบสอง ทริปเท่านั้นนะครับ คัดเลือกมาให้เหลือ สิบสอง ทริปเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า สิบสอง ทริปที่เลือกมาเนี่ยจะดีและจะนำไปปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนใครที่อยากไปดูเต็มๆ ไปดูต้นฉบับก็สามารถดูล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ไปดูทริปที่หนึ่งกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมไปสืบค้นมานะครับ ก็คือ shakeuplearning.com นะครับผม อ่าโอเคนะครับ คลิปที่หนึ่งนะครับ ไอเดียที่หนึ่งก็คือกำหนดหมายเลขหน้างานมอบหมายต่างๆครับกำหนดหมายเลขหน้างานมอบหมายต่างๆ การกำหนดหมายเลขเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจภารกิจเข้าใจประกาศนะครับ นั้นอย่างรวดเร็วและเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็เป็นการจัดระบบระเบียบของโพสต์ต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยนะครับ เราใส่แต่หัวเรื่อง เราใส่แต่รายละเอียดเนี่ยนะครับ เมื่อมันมากเข้ามากเข้าเนี่ย เด็กๆก็จะอาจมึนงงหรือว่าสับสนได้ แต่ถ้าเกิดเรากำหนดเป็นตัวเลขนะครับ หน้างานมอบหมายต่างๆนะครับ คุณครูสามารถพูดบอกเป็นหมายเลขได้เลยว่า งานที่หนึ่ง งานที่สอง งานที่สาม งานที่สี่ แบบนี้นะครับ เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยค้นหางานที่คุณครูมอบหมายได้ง่ายยิ่งขึ้น ในกรณีที่มีการใช้งานอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเทอมหนึ่งปี ก็อาจจะมีงานมากหน่อย แต่ถ้าเกิดมีหมายเลขกำกับไว้เนี่ย แน่นอนครับ เป็นระบบ เป็นระเบียบแน่นอนครับผม อันนี้ก็คือทริปที่หนึ่งนะครับ ต่อไปไปดูทิปที่สองกันบ้างครับทิปที่สองนะครับก็คือเทคนิคที่คุณครูเนี่ยจะใช้ในการค้นหางานที่ตนเองมอบหมายเท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณครูสามารถที่จะ แบ่งปันนะครับแล้วก็สอนเทคนิคดีๆในการค้นหาข้อมูลต่างๆบนเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยใช้คำสั่งลัด Ctrl F Ctrl แล้วก็ตัว F นะครับ Ctrl ก็คือปุ่มที่อยู่มุมล่างซ้ายนะครับ ซี ที อาร์ แอล แล้วกดตัว F นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรากดตัว F แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ทุกท่านดูกันแล้วกันว่ามันจะขึ้นมาแบบไหนนะครับอ่าอย่างเช่นผมอยู่ในหน้านี้นะครับ ผมกด Ctrl F สังเกตดูนะครับว่าเมื่อผมกด Ctrl F นะครับจะมี Pop up นะครับที่ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลขึ้นมานะครับหลังจากนั้นผมจะลองพิมพ์ นะครับพิมพ์คำว่า Canva เห็นไหมครับว่าข้อความไหนนะครับที่เขียนว่า Canva เนี่ยก็จะถูกไฮไลท์ถูกเลือกนะครับเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อเรากด Enter ในกรณีที่มีข้อมูลมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไปปรากฏข้อมูลตรงนั้นขึ้นมาเลยนะครับในกรณีที่ข้อมูลในหน้านั้นมียาวๆมีเยอะๆนะครับการใช้ Ctrl F เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับขออนุญาตกลับมาตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับในกรณีที่คุณครูมอบหมายงานประจำสัปดาห์ประจำวันนะครับเมื่อมันมากขึ้น นะครับก็อาจจะหาได้ยากถ้าเกิดเลื่อนหาแต่ถ้าเกิดใช้ Ctrl F เนี่ยยังไงก็เจออย่างรวดเร็วและง่ายแน่นอนนะครับต่อไปไปดูทิปที่สามครับทิปที่สามก็คือการตั้งชื่อหัวเรื่อง หัวข้อให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่จะสอนนะครับเช่นนะครับคุณครูอาจจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง Canva แน่นอนครับเรามีการสร้างกลุ่มสร้างกลุ่มของเรื่องนั้นๆก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะวงเล็บต่อท้ายได้ด้วยว่า Canva งานที่หนึ่งนะครับ Canva งานที่สอง Canva งานที่สามนะครับแบบนี้เด็กๆก็จะได้เข้าใจว่าเอออันนี้เป็นอันไหนนะอันนี้เป็นอันไหนนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับเนื้อหาเวลาเด็กๆไปดูแล้วก็จะเข้าใจได้ทันทีเลยจะได้ไม่ต้องมาถามคุณครูซ้ำนะครับ ต่อไปอันที่สี่ครับ ครูหาแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้นักเรียนนะครับตั้งชื่อให้ชัดเจนลิงก์ข้อมูลที่ถูกต้องและจัดลำดับไว้บนสุดของการโพสต์เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยค้นหาได้ง่ายนะครับ ผมขอเน้นย้ำนะครับขีดเส้นใต้ตรงคำว่าลิงก์ข้อมูลกันแล้วกันนะครับบางทีเนี่ยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเองเวลาที่มอบหมายงาน แล้วรู้สึกว่า งานนั้นจะต้องใช้เวลา ในการค้นหาค่อนข้างนานหรือใช้ keyword ใช้คำค้นที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราให้นักเรียนไปหาเองเลยนะครับไปหาเองเลยถามว่านักเรียนหาได้ไหม คำตอบคืออาจจะหาได้นะครับแต่ ด้วยความที่ปริมาณของข้อมูลมันเยอะเนี่ยนักเรียนก็อาจจะได้เว็บไซต์ที่ ไม่ดีมากนักนะครับหรืออาจจะเป็นเว็บไซต์ที่เขาเจอเว็บไซต์หนึ่ง สอง สามแล้วเลือกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูต้องการความกระชับต้องการความฉับไวต้องการความถูกต้องต้องการความแม่นยำต้องการให้เด็กๆได้เห็นข้อมูลที่ดีเจอเว็บไซต์ที่ดีเนี่ยแนะนำว่าให้คุณครูคัดเลือกข้อมูลที่ให้นักเรียนศึกษาเนี่ยนะครับมาเลยแล้วก็ทำการแปะลิงก์ข้อมูลเพื่อให้นักเรียนเนี่ยคลิกไปอ่านได้นะครับอาจจะเป็น สองสาม เว็บก็ได้นะครับเป็นอินโฟกราฟิกนะครับแล้วถ้าเกิดนักเรียนอยากไปศึกษาเพิ่มเติมคุณครูค่อยบอกว่าอ่าถ้าเกิดข้อมูลที่ครูเตรียมมานะมันไม่ครบถ้วนพวกหนูก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่จะให้ นักเรียนเนี่ยได้พบเจอกับแหล่งเรียนรู้หรือแหล่งข้อมูลที่ดีที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ โอเคนะครับต่อไป ทิปที่ห้านะครับก็คือการสร้างเทมเพลตนะครับในการที่เราจะโพสต์สิ่งต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดเรามาคีย์ใหม่หมดเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเพราะฉะนั้นคุณครูก็อาจจะใช้ Word ก็ได้ใช้ Notepad ก็ได้ในการที่จะ ทำเป็นคล้ายๆเทมเพลตหรือว่ารูปแบบเอาไว้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการคัดลอกมาแล้วเปลี่ยนเฉพาะชื่อเปลี่ยนเฉพาะรายละเอียดเปลี่ยนเฉพาะลิงก์นะครับเปลี่ยนเฉพาะหัวข้อเท่านั้นนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการที่จะโพสต์เนื้อหาต่างๆนะครับบางทีเรา โพสต์เรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับ อาจจะเปลี่ยนบางส่วนบางตอนเท่านั้นอันนี้ก็แนะนำให้สร้างเป็นเทมเพลตเก็บเอาไว้นะครับ ต่อไปคลิปวิดีโอที่หกครับก็คือการใช้งาน Google Doc มาร่วมนะครับเพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นกำหนดการสอนนะครับแผนการเรียนรู้ลำดับการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ข้อมูลต่างๆที่นักเรียนจำเป็นต้องรู้เว็บไซต์แนะนำคลิปวิดีโอดีๆนะครับคุณครูก็สามารถที่จะนำมาใช้คู่กันได้โดยการจัดระบบด้วย Google Doc หลังจากนั้นก็แปะลิงก์ลงไปที่ตัวหนังสือนะครับเวลานักเรียนกดเข้ามาดูก็จะได้กดคลิกลิงก์นั้นๆต่อไปเลยไม่ต้องกดค้นหาเองนะครับอันนี้ก็ลองปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับคลิปที่หกครับผม
A few moments later.